ขอต้อนรับสู่โรงละครแห่งความฝันคริสเตียโน โรนัลโด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงยามเล่าข่าวสำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ ข่าวการย้ายทีมของคริสเตียโน โรนัลโดต้องลุ้นกันนาทีต่อนาที ล่าสุดวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวผู้เชี่ยวชาญแวดวงซื้อขายนักเตะ ผู้โด่งดังในเรื่องของความแม่นยำยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล้มเลิกแผนการที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้ายูเวนตุสแล้ว แม้ก่อนหน้านี้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวโรนัลโดมาเสริมทัพช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ก็ตามก่อนหน้านี้อเลกรีกุนซือยูเวนตุสยืนยันในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าโรนัลโดวัย 36 ปีต้องการอำลาเจ้ามาลาย และเวลานี้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตเดินทางออกจากตูรินแล้วท่ามกลางข่าวที่ว่าใกล้จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่ล่าสุดคดีจะพลิกเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวนมาให้ความสนใจดึงกลับถิ่นเก่าโรมาโน่ทวิตข้อความล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดสินใจล้มเลิกการเจรจาเพื่อคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดเขาจะไม่ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จุดยืนของสโมสรมีความชัดเจนในช่วงนาทีท้ายๆสิ่งสำคัญที่ต้องชี้แจงเงื่อนไขส่วนตัวไม่เคยตกลงกันมาก่อนเช่นเดียวกับเรื่องค่าตัวสำหรับยูเวนตุสคริสเตียโน โรนัลโดบอกกับจอร์จ เมนเดส เอเย่นต์ส่วนตัวว่าเขาเปิดโอกาสไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อสัญญาจะส่งให้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาหารือกับคริสเตียโน โรนัลโดและก็เมนเดสในเรื่องสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 โรมาโน่เผย และแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อในวงการฟุตบอลก็เกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืนเมื่อล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าโรนัลโดจะย้ายกลับมาอย่างถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอน โดยกองหน้าวัย 36 ปีจะได้รับสัญญา 2 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน 2024 โดยจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 25 ล้านปอนด์ต่อซีซั่น ตอกย้ำความแม่นยำของโรมาโน่เหยี่ยวข่าวผู้เชี่ยวชาญในตลาดซื้อขายนักเตะ เมื่อ BBC และก็สกายสปอร์ตสื่อดังต่างก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสเพื่อเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ 25 ล้านยูโรหรือ 21.3 ล้านปอนด์ให้กับยูเวนตุสเมื่อวันศุกร์และเสนอสัญญา 2 ปีให้กับโรนัลโด และแล้วสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกรอคอยก็มาถึงเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ผ่านทวิตเตอร์ยืนยันข่าวเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยินดีที่จะยืนยันว่าสโมสรได้บรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสในการย้ายทีมของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนที่สโมสรตั้งตารอที่จะได้ต้อนรับคริสเตียโน โรนัลโดกลับบ้านอีกครั้ง แฟนๆแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงยามเล่าข่าวในการเสนอข่าวต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ